สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้มาแนะนำบอลคู่อูดิเนเซ่พบกับมอนซาเจ้าถิ่นอูดิเนเซ่นะคะเป็นทีมพลังหนุ่มที่มีรูปการเล่นที่ยอดเยี่ยม เกมรุกก็อันตรายมากๆ ในขณะที่ผู้มาเยือนมอนซานะคะอยู่ในช่วงหมดโปรฮันนีมูนกุนซือใหม่แล้ว หลังจากชนะอันหอมหวานมา 3 เกมติดในลีกนัดล่าสุดนะคะพวกเขาก็เพิ่งบุกไปพ่ายกับทีมฟอร์มบูอย่างเอมโปลี0-1 และแน่นอนนะคะว่าทั้งสองทีมจะต้องมีการ rotation พักผู้เล่นแกนหลักบางคนอยู่แล้ว เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะคะพี่ๆเพราะเชื่อมั่นในระบบการเล่นของอูดิเนเซ่ว่าเนียนและแข็งแกร่งกว่าทีมเยือนเยอะเลยล่ะค่ะ บวกกับพวกเขานะคะมีทีเด็ดในแดนหน้าหลายรายที่จะสร้างความแตกต่างในเกมนี้ได้ เลยเชื่อว่าอูดิเนเซ่น่าจะเข้าวินเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงอูดิเนเซ่เข้าวินและรับทรัพย์ชัวร์ๆนะจ๊ะ